สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เที่ยงวันเสาร์นะคะที่ ยี่สิบหก เดือน สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ค่ะทุกคน อันนี้ก็มื้อเที่ยงของโรสแล้วนะคะ พอทานข้าวเสร็จนะคะ ก็เดินออกมาข้างหลังหัวลำโพงค่ะ มาดูว่าวันนี้ โรสจะได้กี่ขบวนนะคะ ตอนนี้ที่อยู่ด้านหน้านี่ก็จะเป็นชานชาลาที่เก้านะคะ QSY ห้าสองศูนย์ห้า ค่ะทุกคน นี่ค่ะ ด้านหลังก็เข้ามานะคะ สี่สี่ศูนย์หนึ่ง ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เข้ามาจากไหนนะคะ เดี๋ยวมาดูป้าย สะพานหินค่ะทุกคน เที่ยวนี้มาจากสะพานหิน ประมาณเที่ยงเที่ยงนะคะ ประมาณเที่ยง แล้วก็ยังไม่เคยไปนะคะ สะพานหิน ลากเข้ามาแล้วค่ะ สะพานหินกรุงเทพค่ะทุกคน ค่ะ ทุกคนคะเห็นไหมคะ ด้านหลังที่โรสเคยเล่าให้ฟังอะค่ะ ตรงนั้นนะคะ เป็นเวิ้งใหญ่มาก จะมีแบบพวกอ่าตู้พวกหัวลากนะคะ จอดอยู่เยอะแยะเลยนะคะ ตรงนั้น เดี๋ยวว่างๆวันไหนรถจะพาทุกคนไปดูค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เป็นวิวตอนเที่ยงๆค่ะทุกคน ทุกคนคะที่รถแพลนกล้องไปตรงนี้นะคะ ชานชาลาที่เก้าก็ กำลังจะออกเหมือนกันนะคะ แล้วก็ในชานชาลาที่แปดค่ะออกมาแล้วค่ะ แต่เป็นรถชานเมืองนะคะทุกคน เมื่อกี้ได้ยินเสียงประกาศแล้วนะคะ แล้วก็ แตรส่งสัญญาณนะคะ มาดูค่ะว่าเป็นเบอร์อะไร หัวลากนะคะ หนึ่งสองหนึ่งเก้าค่ะทุกคน นี่นะคะออกไปแล้ว กรุงเทพฉะเชิงเทราค่ะ ฝั่งนู้นก็สวนเข้ามาค่ะทุกคน รถแพลนไปที่ขบวน ฉะเชิงเทราก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะแพลนไปที่ ห้าสองศูนย์ห้า ค่ะ เตรียมจะออก ในตอนเที่ยงครึ่งนี้นะคะทุกคน กรุงเทพสุไหงโกลกค่ะ ผู้โดยสารก็กำลังทยอยขึ้น อ่า บนขบวนรถนะคะ รถรออยู่นะคะ ชานชาลาที่เก้า ห้าสองศูนย์ห้า นะคะ คิว ซี พร้อมที่จะออกแล้วนะคะ เดี๋ยวรอสัญญาณค่ะ ขณะที่รอ ห้าสองศูนย์ห้า ออกนะคะ รถก็แพลนกล้องมาที่อนุสาวรีย์พระปิยมหาราชค่ะทุกท่าน ตรงนี้เป็น อนุสรณ์สถานนะคะ เสด็จพ่อรอห้านะคะ หรือพระปิยมหาราชของเรานะคะ ผู้ก่อตั้งการรถไฟนะคะ อันนี้ก็เข้ามาอีกแล้วค่ะ แต่เป็นลากขบวนเปล่าเข้ามานะคะ ยาวไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าลากขบวนเปล่าเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวจะไปแยก อ่า หัวแยกหางนะคะ ไปแยก แยกหัวแยกหางออกนะคะ ทุกคน ยาวมาก อืมค่ะ มีเจ้าหน้าที่ติดรถมาด้วยนะคะ เดี๋ยวดูว่า หัวลากที่ นำขบวนเปล่าเข้ามาเนี่ยค่ะ เป็นเบอร์อะไร มาแล้วค่ะ คุณปู่หรือเปล่า รุ่นคุณปู่แล้ว อันนี้รุ่นคุณปู่ค่ะทุกคน อย่างเงี้ยนะคะ สี่ศูนย์สองห้า ค่ะ หัวลาก สี่ศูนย์สองห้า ค่ะ ตำนานนะคะ เข้าไปละ เที่ยงๆอย่างนี้ถ้าเข้าไปในตัวหัวลำโพง เดินไม่ไหวนะคะ ร้อน เดินไกลอยู่เหมือนกัน แล้วก็เลยอยู่แค่ตรงทางออกรถไฟนะคะอันนั้นก็กำลังออกไปอีกแล้วนะคะ หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้า ค่ะ หัวลากสวยงามมากเลยนะคะทุกคน สวยงามจริง เราชอบมากๆนะคะ เวลาที่ รถไฟเคลื่อนตัวออกอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาอีกแล้วค่ะ สี่ศูนย์หนึ่งเก้า ค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ก็จะลากกันเข้าลากกันออกอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้นะคะที่เรายืนอยู่ก็จะเป็นอนุสาวรีย์นะคะ พระปิยมหาราชนะคะ ทุกท่าน ผู้ก่อตั้งการรถไฟของประเทศไทยเรานะคะ แล้วก็ที่โรสแพนกล้องไปตรงนี้นะคะ เป็น อ่าไปรษณีย์นะคะ เป็นไปรษณีย์หัวลำโพงนะคะ ทุกคน ตรงนี้นะคะ แล้วก็สะพานตรงนี้มีความหมายเหมือนกันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปศึกษานะคะ แล้วก็มาเล่าสู่พี่น้องทุกคนฟังนะคะอ้าว ออกไปไหนอีกแล้วคะ นะคะ มาส่งก็ออกไปค่ะ สี่ศูนย์สองห้า ที่รถบอกว่าเหมือนวานพ่นน้ำนะคะทุกคนอยู่ไกลมากนะคะ รถอยู่ไกลมาก นู่นค่ะ ทางนู้นก็ออกไป ทางนู้นก็ลาก ทางนี้ก็ลากนะคะ โอ้ยาวมาก ฝั่งนู้นยาวมากทุกคน นะคะ ลากกันทั้งวัน ที่เห็นอยู่ตรงนั้นนะคะ QSY ห้าสองหนึ่งห้า ค่ะ ที่ลากขบวนยาวเหยียดนั้นออกไปนะคะ เตรียมแล้วนะคะทุกคน เหลืออีกแค่สามนาทีนะคะ ได้ยินเสียงประกาศตามสายออกมาแล้วค่ะ ให้สัญญาณเรียบร้อยค่ะทุกคน เคลื่อนแล้วค่ะ เคลื่อนตัวออกมาแล้วนะคะ ห้าสองศูนย์ห้า QSY หรือที่เราเรียกกันว่า อุลตร้าแมนนะคะทุกคน ไปแล้วค่ะ นิ่งมากนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้โรสได้ทำในคลิปต่อๆไปค่ะ เมื่อเราทำในสิ่งที่เราชอบ แต่ก็อย่าลืมหน้าที่นะคะ วันนี้ก็คงต้องเข้าไปทำงานต่อแล้วล่ะค่ะ ไว้เจอกันตอนเย็นที่หัวลำโพงค่ะ วันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ